มี ผัก วันนี้มาตลาดครับ ได้ผัก ผักเขาขายเป็นต้นเนี่ยผักสลัดอะต้นละ10 บาท สดๆเลย แล้วก็มะละกอลูก <laughs> เริ่มเลย ลูกละ50ตลาด เขาเรียกอะไรตลาดนัด ตลาดนัดประจำสัปดาห์ ตลาดนัดของหมู่บ้านนะ คนเยอะมากเลย เขามีทุกอาทิตย์แหละแต่ผมไม่ค่อยได้มา นานมาดูที เดินเข้ามาเป็น คนประหลาด ประจำตลาดเลย มีนก เนี่ยมีนกกระทาขายด้วย ไก่ก็มี <laughs> แต่สัตว์ปีกผมกินไม่ได้สักอย่างเลย เกาอ่ะ มีผลไม้ลองกองมาจาก ใต้มั่งเนี่ย โลละ20 25โอ้โห ซูชิ ลอตเตอรี่ มีทุกอย่าง ขอให้มีเงินซื้อ ไข่ สดสด อาหารทะเล ผมอยาก ได้ต้นทานตะวันอ่อนนี่ไป เอาไปกินกับอะไรเนี่ยโอ้นี่ปลาทูครับ ปลาทู20 3 เข่ง50 25 3 เข่ง70 30 3 เข่ง85นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ของผม ชอบกิน โอ้ของกินทั้งนั้น หอยผัก นี่ข้าวจี่ก็มีครับ หน้าหนาว ปั้นข้าวจี่ ย่าง เนี่ย สีขาวสีเขียว ใส่ ทาไข่ โอ้เดี๋ยวผมต้องเดินอีกซอยมั้งเนี่ย ขอเดินดูอีกซอยไง